เฮ้ย
เฮ้ย อิหยัง
เฮ็ดหยัง
เนี่ย มาอิหยังบ่ให้ซุ่มให้เสียง ข่อยตกใจเบิด
เจ้าเฮ็ดอิหยังนี่
อ๋อ ข่อยซื้อเลขเนาะ
ซื้อเลข ซื้อเลขอีกแล้ว
เอา ข่อยซื้อ
โอ้ย
ซื้อพอได้ฟัง
การงานบ่เฮ็ด การงานบ่ทำ ซื้อแต่เลข
ซื้อน้อยเดียว
ซื้อยามใดก็บ่ถืกจักเทื่อ เจ้าไปซื้อเฮ็ดหยังมันเปลือง เก็บเงินเก็บทองไว้แต่ไปเฮ็ดแนวอื่นเปียง
พอได้ฟังแม่น้อยๆ 10 บาท
สิพอฟังอีหยัง 10 บาท ซื้อซุยาม ฟังซุยามก็บ่ถืกจักเทื่อ
เอา
จักสิซื้อไปหยังเนาะ โอ้ย ซื้อเลขน่ะ มันมีแต่เจ๊งกับเจ๊งล่ะ บ่เห็นถืกจักเทื่อ จักสิซื้อไปเฮ็ดหยัง
คนมักเนาะ
เพีย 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 แนวมันสิได้เงิน เพีย เพีย จับบักโจก เพียทา
เจ้าเฮ็ดโลด ข่อยสิเอาทางลัด
โอ้ย เอาทางลัดพะนะ เอ้ย ซื้อได้ซื้อดี ซื้อทุกยามทุกงวดตลอด ยามใดก็ได้ ผู้หาเงินล่ะมันเมื่อย
เออ น้อยเดียว ตัวละ 10 บาทนึง
ใส่ ซื้อตัวใดแน่ด้วยนี่ เนี่ย เอาก็ซื้อหน่อยแท้ตัวเนี่ย
เอา วางซั่น
โอ้ย มันน้อยโพด มันถืก มันก็สิพอได้ใช้หนี้ใช้สินนี่หยังย้อนเนี่ย เนี่ย เท่าไหร่เนี่ย 100 หนึ่ง
บ่แม่น 10 บาท
10 บาท
เออ
โอ้ย มันน้อยโพด มันน้อยโพด
เท่าใดซั่น
มันถืกมันก็บ่พอหมดหนี้หมดสินย้อนดอก เพิ่มอีก เพิ่มอีก
เอาเท่าไหร่
เอา 200 เนี่ย 200 ตัวเนี่ย 200
200 โอเค เออ โอเค 200
200 ซื้ออีหยังสิซื้อพอส่ำนี่ พอกำกานี่เนาะ มันบ่หมดหนี้หมดสินนี่
200
นี่เด้ นี่เด้ ตัวนี้เด้ เท่าไหร่นี่
อ่ะ 10 บาทเท่ากันแหละเนาะ
ซื้อไปหยัง 10 บาท โอ้โหย กระเทือนให้เจ้าสิเล่นเฮ็ดหยัง เอา เจ้าเล่นเฮ็ดหยัง เอา
เอาซื้อพอได้ฟัง
พอได้ฟังมันสิร่ำสิรวยย้อนเด้อ เพิ่มอีก เพิ่มอีก 500 นั่นแหละ เพิ่มอีก ฮะ 500 เลย เพิ่ม เพิ่มเลย เพิ่ม
500
เออ กะว่าถืกมันได้ใช้ย่อจังซี่นะแม่
จังได้หลายแม่นบ่
เว้ย
โอ้ จังได้หลาย
เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม
500 เพราะว่าเอาจัก 600 เถอะ
600 เออ เอา 600 หรือว่าเป็นพันก็ได้นั่นน่ะ เพิ่มเลย เพิ่มเลย
โอ้ย
โอ้ย ซื้ออีหยังนี่ ซื้อเทื่อละ 10 20 บาท มันสิพอได้หมดหนี้หมดสินติ
1,000 พุ้นเด้เนี่ย
เออ นี่เด้ นี่เด้ เจ้าซื้อจักตัวนี่ สามติ สามชุดติ
สามตัว ตัวละ 10 บาท
เออ อันตัวนี้ก็ส่ำกันอีก
เออ
เจ้าเพิ่มเลย เจ้าเพิ่มเลยนี่ เพิ่มอีกเลยเนี่ย
เพิ่มเท่าไหร่
เอาให้มันฮอดพัน เอาให้มันฮอดพันเนี่ย
เจ้าคือว่าบ่ให้ข่อยซื้อซั่น คือสิเอาหลาย
เอา โอ้ย 1,000 เทื่อนให้ได้ซื้อแล้วก็ซื้อรถ
เอาซั่น
เออ นั่นละ นั่นละ คำพอฟังน่ะ
แม่นอยู่ติ
นั่นละ กะว่าอัน ถืกกะอย่าจะให้ข่อยแบกแต่บักโจกหลาย ถืกกะให้ข่อยได้สำบายนะ ได้ใส่เสื้อเกิบส้นสูงนำเขาแน่แม่
มันก็ซื้อหลาย
โอ้ย
คักกว่าบัดหลายกว่าเก่า